เรียกว่าหน่วยซุ่ม เฮ้ยมึงจะยิงกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมึงจะยิงผมทำไมอะ ไปไป เฮ้ย แล้วพี่จะยิงผมทำไม ว่าทำแม่นเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย เฮ้ยเล่นเหี้ยเกินอย่างงี้ไม่ไหวนะเล่นเหี้ยเกิน เล่นเหี้ยเกิน ไม่ไหวแล้วลูกพี่อย่างงี้ ไอ้สัตว์มันก็มาดิ เฮ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย สัตว์ปืนกูไม่งเสกกระบวยชิบหายไอ้เหี้ยไปทางหนี อย่าตาย เหี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยกูชนะ แม่งเสียงกระบวยชิบหาย กูยังไม่วันตาย กูจะดีไปเลย เหี้ยที่ไหนวะเนี่ย เชี่ยทางตัน โอ้โหเฮียกูต้องวัดเดี่ยวกับแม่งด้วย งั้นก็มาต้องยอมตายแล้วล่ะ แอบตัวซ่อนตัวได้อยู่มันไม่เห็นอะ เชี่ย แม่งเอ้ยแล้วตำรวจแม่งดีดกูมา ไม่งั้นกูรอดไปแล้ว เฮียแม่งเขียนไว้เลยตำรวจ เฮียแล้วกูก็วกกลับมาแล้ว เฮียนี่เงิน ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ปืนก็เต็งเก่ง มันเป็นเหี้ยอะไรฮะ ไกลไกล เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ปืนที่อะไรวะ เฮ้ยปืนที่อะไรอะ เฮ้ยตอนนั้นตำรวจแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะฮะ คิดว่ามึงเจ๋งมากไงวะฮะ กูนี่จอมโจร เหี้ยแม่งเกิดเหตุเยอะว่ะ ไอ้สัส เฮ้ยมันหลุด ไอ้สัส มึงไม่ใช่ตำรวจไอ้ควาย เฮียขึ้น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  อยากย้ายอยากย้าย คืออะไรวะ ชิ้นนี้มันยืนแอกอะไรวะกูยิงกาดแม่งเลยนะ เฮ้ยมันเป็นตำรวจไอ้สัสมันเป็นตำรวจ ไอ้สัส เย้ย จำคุก เจอแขกแล้ว อ้ายสวัสดี ตำรวจแน่เลย ออกมาแล้วมึงเจ็บแน่ โฮลิดอ่ะ มึงโฮลิดอ่ะ โฮลิดอ่ะ เฮียไม่ได้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งที่กู ตีกู ตัว ตัวกูไม่ดีอะไรเดี๋ยวไอ้ควายเอ้ย โอ้ยเหี้ย